สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 24 นะครับ ท่านเป็นคนที่มีวาสนามีบารมีมาก มีบุญเก่าบารมีเก่าคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนท่านอยู่เสมอ ด้วยความที่ท่านมีคุณธรรมสูง จึงทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีอยู่มีกินมีใช้อยู่ตลอด เพราะน้ำใจอันดีงามที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ และด้วยความที่ท่านเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี จึงทำให้ผู้คนรอบข้าง ชื่นชอบและชื่นชมท่านอยู่เสมอ และด้วยความที่ท่านเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ท่านประสบผลความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไม่ยาก หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ